หาดใหญ่
ไก่ทอดหาดใหญ่
ใช่ หาดใหญ่ det var en stad. สีแบบเกรียมน่ากินมากเลยอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะไอหัดทำไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ ตอนนี้กำลังหมักไก่นะคะกับเครื่องปรุง ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ในตู้เย็นสักประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ แต่ตามสูตรจริงๆเนี่ยเขาต้องทิ้งไว้หลายๆชั่วโมงเลยค่ะ หรือข้ามคืนก็ได้ แต่ว่าวันนี้ไอไม่มีเวลาเนาะไอก็เอา 1 ชั่วโมงพอ ตอนนี้ก็หมักไก่ครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ไอก็เอาออกมาจากตู้เย็นค่ะ แล้วก็ทำการผสมน้ำเย็นจัดแล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ ลงไปในไก่ค่ะ ตามสูตรจริงๆเนี่ยที่ไออ่านมานะคะ เขาจะต้องใช้น้ำปูนใสผสมกับแป้งสาลีนะคะ แล้วก็เอาลงผสมลงไปในไก่ คราวนี้ไอไม่มีน้ำปูนใสไง ไอก็เลยใช้วิธีการนี้ค่ะ แทนคือน้ำเย็นจัดแล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ เราจะทอดไก่ในน้ำมันที่ร้อนปานกลางนะคะ ทอดให้เหลืองกรอบอะค่ะ แล้วเดี๋ยว <laughs> ตามไปดูนะคะว่าคนชิมจะว่ายังไง พี่น้องจ๋าไก่ทอดหาดใหญ่ของไอเสร็จไปแค่4น่อง กว่าจะสุกหูสุกยากมากเลยอะเนาะพี่ขุนก็หิวข้าวแล้วไอก็เลยบอกว่างั้นพี่ขุนกิน4น่องนี้ไปก่อนอ่ะพี่ขุนเอาน้ำจิ้มไก่ไหม Ska du vill du ha dipp kycklingsås liksom?
Nej, det behövs inte. Det går bra så.
เอา
Jag tror det blir gott ändå.
นางกินสลัดนำไปแล้วข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวไอให้ดูข้าวเหนียว นี่ร้อนร้อนวันนี้ไอเหนื่อยมากเลยเนาะไอเป็นโรคผู้หญิงผู้หญิง ไอไม่อยากโชว์หนังหน้าเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวให้พี่ขุนชิมให้ดูเนาะ
Så.
Background ก็จะโรคไปหมดนะคะ บ้านนี้ It's okay. ไอว่ามันเค็ม
อร่อยอร่อย
Inte för salt.
Nej. Jättegott. Grymt, grymt gott.
Grymt gott.
Ja.
Grymt, grymt gott.
Mycket gott.
แปลว่ามันอร่อยมาก มันแบบ โอ้ มันอร่อยเวอร์วังอะไรประมาณนี้ มันใช่ไหมเนี่ย ไก่ทอดหาดใหญ่ <laughs> Vet du, kan du säga ไก่ทอดหาดใหญ่ ไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอดหาดใหญ่
ใช่
สวัสดีครับ Eike lagar mat. Det blir mörkt här inne.
Ja. Du ställer en flaska framför kameran där. Titta, titta.
บอกให้กินไปก่อน ไอทอดไก่อยู่เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นความหิวข้าว คนนึงก็หิวข้าว ไอก็หิวเหมือนกัน แล้วเรื่องของเรื่องที่ไอบอกให้กินไปก่อนนะ เพราะว่าพี่ขุนน่ะ สวัสดีค่ะ เพราะว่าพี่ขุนน่ะเขาต้องกินอาหารที่ร้อนๆ แล้วไอกลัวว่าไก่มันจะเย็นก็เลยให้เขาอ่ะกินไปเลย นี่ปลาร้าสับที่ไอได้มาจากพี่ฝนจะบอกว่าปลาร้าสับพี่ฝนอร่อยมาก นัวมากพี่ฝน ไอไม่รู้ว่าพี่ฝนทำเองหรือเปล่านะ อันนี้แหวนไอเอาไว้นี่เนาะ อร่อยจริงๆค่ะ ไอกินหมดไปเยอะแล้ว ไอก็เลยจะกินปลาร้าบองปลาร้าสับกับไก่ทอดหาดใหญ่นะคะ ไก่ทอดหาดใหญ่ไอก็ใส่แป้งน้อยมากนะคะ คือแป้งแทบจะไม่ติดเลย เพราะว่าสาเหตุที่ไอไม่ทำให้แป้งมันข้น เพราะว่าคนคนนี้ไม่ชอบที่จะ จริงๆอาหารทอดเขาก็ไม่ชอบนั่นแหละ แต่ไออยากกิน คนนี้เขาจะไม่ชอบกินพวกหนังพวกแป้งเขาจะลอกออกหมดเลย ไอก็เลยแบบทำให้มันแบบว่าเข้ากับสไตล์ครอบครัว การกินนะคะ แต่เมื่อก่อนสมัยทำงานอยู่โรงงานเนาะที่โคราช เลิกงานมามันจะมีเจ้าหนึ่งเขาขายไก่ทอดหาดใหญ่อะค่ะ อยู่ด้านหลังโรงงาน
Den var stark den såsen.
ใช่เหรอ พี่ขุนบอกว่าซอสเผ็ด ปลาแดกแซ่บอีหลีค่ะ กับข้าวแรงบ่มีอย่างเราจะมีไก่ทอดหาดใหญ่กับข้าวเหนียว บิดูแม็กแดก
Mm.
ตรงนี้พี่ขุนได้กิน เดี๋ยวเสร็จไอ
Varsågod. Eller jag kan ta det.
ไหนjag kan äta. ดูแดดค่ะ แดดมายามเย็นวันนี้ Mitt om dagen det var inte så mycket sol. จริงๆเนาะตามสูตรแอบไปดู ในช่องยูทูบเบอร์ช่องหนึ่ง เขาหมักไก่ไว้ข้ามคืน <laughs> ไอหมักแค่ชั่วโมงเดียวค่ะ ไม่ค่อยวางแผนไงอยากกินก็ทำเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอาไปพลิกไก่ก่อน โอ้ยไม่สระนอบันนีนอ ดาริง Nästan bränn.
Aha.
Nej. Det är inte så farligt. Det var inte så farligt, älskling. เหลืออีก น่องใหญ่ๆอีกน่องหนึ่งที่ยังไม่ได้ทอด Bara äta hänsa inte på någon.
สวัสดีครับ <clears throat> สวัสดีครับ Jag kan bara säga det på thai.
Du kan prata engelska, de förstår. Många förstår engelska.
Ja.
Can you explain something about your job today?
Yeah, I got a project. Project, vad heter det? Employment. <clears throat> Employment. So I got job until summer.
Oh, you mean your contact?
Yeah.
Your contact. อีกเหลืออีก2รอบนะคะ กว่าจะหมด ตัวนี้เป็นส่วนปีกแล้วก็ส่วน กินเข้าไปพี่ขุนจ๋า เชิญรับทานค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาหอมนะคะ หอมโรยค่ะ หอมเจียว หอมเจียวเราก็ไม่เจียวเองนะ ซื้อมา <laughs> Man måste äta med
Rostad lök.
Ja, precis. Det är gott.
<clears throat> Do you want to <clears throat> start the grill tomorrow?
I'm not sure.
I can do it.
You told me all the time you could do it, you could do it, and then I got to do.
No.
Yeah.
เวลาปิ้งย่างทีไรงานหนักมาอยู่ที่ไอนี่แหละ คนนี้มีหน้าที่ติดเตากับย่าง แต่ไอนั้นเตรียมทุกอย่างของสดเอ่ย แล้วไอเป็นคนที่แบบว่า ถ้ากินปิ้งย่างอ่ะ ไม่ชอบที่แบบซื้อที่เขาหมักมาแล้วอ่ะ ของฝรั่งอ่ะ มันไม่อร่อย ไอชอบหมักเอง ก้างจากปลาร้า ปลาร้าสับอร่อยมาก เข้ากัน แซ่บบอ
แซ่บ
แซ่บหลายบอ เดี๋ยวจะกิน
Grymt gott.
ไอจะกินนะตรงที่เป็นข้อค่ะ
Vill du gå på restaurang imorgon förresten?
<laughs> ยอมบอกกันจ้ะ
Okej.
พี่ขุนชวนไปทานข้าวนอกบ้านค่ะ ที่ร้านอาหาร ไอบอกไอไม่กล้าไปหรอก เพราะว่า วันนี้ติดเชื้อนะ สวีเดนติดเชื้อเพิ่มอีก800กว่าคน
Arroy.
Bara ät.
Bara ät, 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 ät.
Ät, ät, ät.
Oj, varmt.
This is today is your day
Yes, you can say.
and my day.
Yeah.
I got learn new thing. อร่อยจนดูดนิ้วเลยพี่น้องเอ๋ย ไอชอบกินปีก I like this.
Ja.
แต่มันร้อนนะเนี่ย
Väldigt varmt.
อ๋อ พี่น้องได้ยินความกรอบไหมครับ
Oj. Vänta lite. Ska jag ta loss dem? Eller ta bort dem?
แล้วยอเดนวันนี้
Okej.
Kanske vi ska avsluta klippet så inte för lång.
Ja.
พี่น้องจ๋า เดี๋ยวยังไงต้องขออนุญาตลาไปก่อน ทานข้าวไม่อิ่มเลยเพราะว่าไก่คือทำไปกินไป ไก่ก็ร้อนพี่ขุนบอกว่ามันร้อนอยู่แกก็เลยพัก เนาะวันนี้ก็ได้ ทำเมนูใหม่ให้พี่ขุนทานนะคะ ไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ยไอเคยทำแบบทำนานมากแล้ว Jag har gjort den här när vi bodde vid Radiotorget.
Ja.
Jag kommer ihåg det. นั่นแหละค่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นครั้งที่สอง ในสวีเดนที่ไอทำไก่ทอดหาดใหญ่ก็ มัน รสชาติมันโอเคนะ แต่ไอไม่รู้ว่ารสชาติที่เป็น original ของเขาเป็นรสประมาณไหนไอลืมรสชาติเขาไปแล้ว แต่มันน่าจะออกหวานกว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามและรับชมนะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Bye bye.
บาย
Take care. Har vi den? Där var den.
สีแบบเกรียมน่ากินมากเลยอ่ะ